กราบสวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับพบกับผมน้อง Boky นะครับ วันนี้มันหยุดวันที่ห้าหกเจ็ดนะครับ ผมมาตกปลากันที่บ้านนะครับ มีโอกาสมาบ้านดูกันเลย ผมเพิ่งได้รอกมาใหม่ครับ เป็นออคูมา มาลุ้นกันเป็นยังไงนะฮะ โดนแล้วเพื่อนไม่ ว่ากาไอ้กาไม่ใช่หรอก เพียนแล้วเพื่อนมาแล้ว กินแบบ ผมกำลังเล่นเหยื่อปลอมเลยอ่ะ กำลังเทสเหยื่อปลอมเล่นอยู่ นะครับน้องเพียนนะครับเช้าๆนี้
ไอ้ตรงยูด้าพี่ชายพี่เคยไปตกมันมีหมายสวยอยู่เลย หาทางทางที่เฮ้ยเฮ้ยมันย้อนกลับมันย้อนกลับเลยเลือดตับเลยตับเลยโจ้เลยโจ้เลย
ไม่โจ้หรอก เฮ้ยมันจะเฮ้ยยังไง
โจ้เลยโจ้พี่บอกมันย้อน เออ นี่กาน้องกาน้องกา
เหี้ยปลาใหญ่
กาน้องกาน้องกา เอาล่างมาล่างมา เฮ้ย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 เขาโถเขาโถโดนน้ำโดนน้ำไปโดนน้ำไป
ปลาแรกปลาแรกปลาแรก เฮ้ย
โดนน้ำไปโดนน้ำไป
เออ
เดี๋ยวพี่ล้างให้เดี๋ยวพี่ล้างให้ไป
อย่าอย่าให้หลุดนะ พี่เป็นอะไรพี่สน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 พี่ไม่ต้องล้างพี่ไปไม่ไหนเลยน่ะ
เออชื่อหนักว่ะ
เฮโลแล้วเนี่ย เหี้ยเอ้ยกูอีกแล้ว
ไปไปลงไปลงไป โดนน้ำ
โอ้ยหนาวอีกแล้ว
โดนน้ำฟรีครับโดนน้ำฟรี โดนน้ำฟรี
ไม่ค่อยเล่นนะ
ชื่อแรงเยอะจังวะ
ยี่สกไอ้เหี้ย ไปอัดเด้อ เออเออ
เออ เออ
เอ
โอ้โห
อ
ไอ้นะก็
เออ
เฮ้ยปลาใครวะ
ดูไปเช้าไอ้เหี้ย
เชี่ยปลาเลือเลย
เพื่อนไม่เห็นช็อตไม่เป็นไรนะ เพื่อนเพื่อน มาเจ้าของปลามานี่เจ้าของปลามานี่ โอ้ยเชี่ยไม่ พี่บอกให้สาเป็นไงไม่เชื่อเนี่ย
เอาก็รอก่อสายรอดูอยู่นะ
อ๋อรอสายรอสาย
ก่อสายรอดูอยู่เมื่อกี้ว่ามันเป็นยังไงจะอยู่หรือเปล่า เห็นกระตุกกระตุกอยู่นะวัดแม่งเลย โอ้กลืน โอ้ตัวนี้ยังไงก็หลุดยาก
อืม เข้าปากบน
ถึงโลวะถึงอยู่แหละ
ถึงเกือบสองสองโล
อู้อู้แน่นปักเลย
เกือบสองโลเลย
อู้ฟังอย่างงี้ไม่รอด
ไม่รอดไม่พี่ก็บอกไม่รอดไอ้เหี้ยไม่วิ่งแบบโอ้โหดันเบ็ดออกเลย
นึกว่ากา
เออพี่ก็ว่า
นึกว่านึกว่าแรดแม่งวิ่งเหมือนแรดเลยมันไม่โดดไง
เออไม่โดน
ปกติมันจะโดดมาโชว์อันนี้โชว์หน้ากล้องยัง
โชว์แล้วไปหนูไปโชว์แล้ว พี่แกะสติงออกกัน
ปลาบ้าหรือเปล่าวะ
แกะ ฮะ
ปลาบ้าหรือเปล่า
ยี่โส
ไม่ใช่ปลาบ้าหัวมันจะดำ
อ๋อพี่ดำยี่โสเดี๋ยวเก็บไปก่อน
ปากสูง ตัวเขาไม่เชื่อคือพี่ว่าปลาตลาดไซตลาดอะไรนะ
เออไซส์ตลาดเลย
เอาขึ้นไปขิงนี่ดีกว่า
อีกแล้ว
เราไม่ได้ปลาใหญ่
เฮ้ยเหยื่อหนูนี่หว่า
เราไม่ได้ปลาใหญ่มานานแล้วเด้
ฮะ
ตรงเนี้ยไม่ได้ปลาใหญ่มานานแล้ว กินเบาๆเลยเมื่อกี้กินแล้วย้อน
ทำอะไรกิน เออกินแล้วย้อนพี่ก็บอกว่าย้อนไม่เชื่อเดี๋ยว
ก็น่าจะลาบ
พี่เอาครีมให้ก่อน มาไหม
ดูหมาจังไรมาเขี่ยดินใส่กล้อง
โอ้มันเป็นยังไงวะไอ้คน ทำอะไรกินอันนี้
นี่จะต้มกับลาบ
เบ็ดง้างว่ะ
ง้างเลยเหรอ
เออเดี๋ยว
ตัวไหน
เนี่ย
บอกแล้วพี่โชกุนปลอมโชกุนจริงก็ไม่ง้างหรอก
เออโอ้โหแม่งไอ้
โชกุนจริงไม่เคยง้างพูดเลยขาดอย่างเดียว
อืม
ไม่มีหรอกโชกุนง้าง
หักหัก หักอย่างเดียวอ่ะพี่ดูแล้ว
ไม่เคยหักด้วยคิดเล่นมา
โอ้โห
พี อี งัดยังไม่หักเลย พี อี แปดอ่ะ
เกิน
งัดกับต่อสายสายเมนหกสิบปอนด์ นี่ครับท่านผู้ชมก็เห็นปะ
เห็นหน้าอยู่เห็นหน้าอยู่เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ก็เป็นปลายี่สกไซส์เกือบสองโลนะครับ
นี่
กินตุ้งติ้ง สูตรหอม
สูตรหอม สูตรไม่บอก สูตรมั่วเขาเรียกสูตรมั่วเออสูตรมั่ว
อ่ะ ปล่อย
ไปไปไป
ยอดยอดยอด
ไป
บ้า ได้ขนาดนี้ อุตส่าห์เปียกใครจะปล่อย
เออเบียร์ใคร
พี่ก็หลอกผมโดนน้ำ
เฮ้ยแต่ถ้าไม่ไม่เอาออกไม่ไม่ออกนะจริงอ่ะ
ไม่ได้สายมันก็ไม่สายสายมันลอยข้ามกอไม่ได้ด้วย
เออ
ครับนั่นนะ เนื่องจากว่าผมไปตัดผมมา เอ่อทำภารกิจมานิดหน่อย ก็น้องเขาตกได้ปลาแรด สองตัวนะครับ เออ แล้วก็ปลานวลจันทร์เมื่อกี้ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปสรุปผลงานครับ ก็ผมไม่ได้ถ่ายนะ แบตมันเหลือน้อย ก็เดี๋ยวจะถ่ายเป็นช็อตที่ได้ปลาก็แล้วกัน อ่า มันก็นะ ช็อตเยอะก็ไม่ได้เยอะ ก็ได้ปลากระมังมาตัวนึงก็หลุด ก็ปล่อยไปครับ เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการ วันนี้ก็มากับสูตรใหม่ก็กลิ่นหอมมากเลยก็ เป็นสูตรมั่วเช่นเคยนะครับ นมแมว <laughs> สุดยอด สุดหวาน เดี๋ยวพาไปดูปลาเลสกันนะฮะ ปลาแรดสองตัวก็สวยๆนะเพื่อนมันมันเนี่ย เห็นไหม อ่านี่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  น้องแรดน้องแรด เนี่ย ก็ เป็นปลาแรด นี่ งามๆนะครับ ก็ มันก็ตัวใหญ่นะเนี่ยผมว่าจะไปปล่อยบ่อตัวมันก็ค่อนข้างที่จะใหญ่ ก็เป็นอีกตัวนึงก็เป็นนวลจันทร์เมื่อเช้าก็ยี่สิบ รถถังน้อยรถถังน้อยก็ ไซส์สองโลนะครับเหมือนกันประมาณโลกว่าๆอันนี้ก็ เป็นโลอยู่เหมือนกันนะเออ น้องเขาบอกว่าหัวโหนกนี้มัน มันไม่ได้โหนกเยอะ น่าบอกน้องเขาบอกว่าน่าจะเป็นตัวเมีย อืม โอเคเอาเรามารอดูผลงานกันเรื่อยๆแล้วกันนะครับจะโดนไหม ครับนะนะได้สองตอนนี้ผมได้มาสองแต้มน้องเขาไม่เอานะครับตัวหนึ่ง ส่วนอีกตัวใหญ่ตัวนี้จะไปปล่อยบ่อนะฮะอ่าน้องแรดนะฮะแล้วก็ ตัวนี้ก็ว่าจะทำทานเพราะว่าจะทานกินว่าไม่น่าจะรอดแต่ตัวหนึ่งรอดแน่นอน ตัวเมียนะครับโอเคสำหรับผลงานวันนี้ได้สี่แต้มนะครับถ่ายติดแต้มเดียวแต่ถ่ายไม่ติดสามแต้มเลยผมก็ไปทำธุระดูโอเค ก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันพรุ่งนี้ผมก็อยู่อีกวันหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปถ่ายอีกครับ